วันนี้เราจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการผ่ากุ้งกันค่ะ
ผ่ากุ้งกันนะคะ
อันนี้คือเราตัดหนวดกุ้งออกมาแล้วนะคะ
เราจะตัดตรงนี้มันออกนะคะ
แล้วเราก็จะตัดขาแล้วก็ส่วนต่างๆของกุ้งนะคะ
จะตัดขาออกให้หมดเลย
เนี่ยตามขา
ระวังระวัง
มันต่างๆเนี่ยเราจะตัดออกเลยค่ะ
เจ็บไหม
มันจะแข็ง
ออกเลยนะเจ้า
ตรงหัวแหลมๆเราก็จะตัดออกให้หมดเลยนะคะ ลูกกระตามันนะคะ
นี่เรากำลังจะผ่ากุ้ง ต้องตัดลูกกระตามันออกด้วยนะ
ทำไมตัดอ่ะ
ใช่ มันจะได้แบบกินง่ายๆ มันจะได้น่ากินไงลูก ขานี่เราก็ต้องตัดออกให้หมด
พอเราตัดขาออกหมดแล้วนะคะ
ทำไมตัดอ่ะ
เราจะตัดตรงเส้นเอ็นตรงหัวและท้องของกุ้งนะคะ ผ่าหัวกุ้งเลยค่ะ เราต้องแบะหัวกุ้งออกให้สุดด้วยนะคะ
นี่นี่
เสร็จแล้วก็ผ่าตรงช่วง
นี่อะไรอ่ะ
กุ้งลูกเดี๋ยวก่อน
ท้องของกุ้งต่อเลยค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
พอผ่าเสร็จแล้วเราจะเอาน้ำล้างตรง
กุ้ง
ผ่าตัดมันไหมอ่ะ
หน้าท้องของกุ้งหน่อยนึงนะคะ
ใช่
ดึงไส้กุ้ง
มันผ่าได้ไงอ่ะ
ดำๆตรงหน้าท้องออกด้วยนะคะ
แม่ผ่าแม่จะย่างกุ้ง มันก็จะแบะออกไง
แบบ
นี่ดู
ย่างได้ซีกเดียวนะ
ทำไมก็ซีกเดียวไงลูก
กลับไม่ได้นะกลับเละเลย
ซีกเดียวมัน
หนูจะตัดมันด้วย
ไม่ต้องตานี่เลย
อยากตัดหาง
ดีดู นี่ญี่ปุ่นก็ทำอย่างเงี้ย โอ้ยเก่งมากเอาปิดฝาข้าวไว้มันจะแข็ง
เดี๋ยวคุณแม่ของน้องน้ำหวานขอไปผ่ากุ้งตัวต่อไปก่อนนะคะ
สวยงามมากเลยลูก
ขโมยอ่ะ
คุณแม่ไปล้างมือแป๊บหนึ่ง แต่มีคนขโมยกุ้งของคุณแม่ไปย่างค่ะ
เดี๋ยว แม่ยังไม่เสร็จเลยลูก ของแม่มาหนูไปหนู น้ำหวานแม่ยังทำไม่เสร็จเลยลูกหนูเอาของแม่ไปย่างได้ไงลูก เดี๋ยวแม่กำลังจะผ่า
แยกปลาหมึกให้หลานกินดีกว่าคุณแม่ไม่ให้หนูย่างกุ้ง
มากินกุ้งไหมลูก
ไปย่างตรงนู้น
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันมีใคร มันมีใคร
ช่วงนี้มีพนักงานย่างหมึกย่างกุ้งให้กิน เราจะนั่งกินกันแบบชิลๆกันหน่อยนะคะ
ว่าน้ำหวานเอากุ้งใส่นั่นเลย
ไปก่อนลูกโอ้
เอากุ้งใส่ กุ้งใส่ไฟลูก
สุกแล้วพ่อ
วางใส่จานไปลูก
อันไหนที่สุกแล้วก็
อันนี้ก็สุก
โอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่เอา
สุกแล้วแม่
จ้าสุกแล้วก็ระวังร้อนนะลูกคีบดีๆระวังที่หนูกดซอส เออสวยแล้วดี
ปลาหมึกสดมากเลยค่ะ
สวยลูก ยังไม่สุกลวกผึ่งไว้เลยลูก
คนย่างพากินหอยแครงก่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ว้าว ฝีมือของคุณแม่ผ่ากุ้งค่ะ น่ากินมาก
ฝากกดติดตามให้น้องน้ำหวานแฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย